ร้านเพชรทองโกลวบาเล่ จำหน่ายเครื่องประดับเพชรแท้ พลอยแท้ สินค้ามือสอง หลุดจำนำ งานเก่า งานโบราณ พร้อมใบ Cert ใบรับประกันทางร้าน มีบริการส่งด่วน Ems และลงทะเบียนรับประกันถึงมือท่านอย่างปลอดภัยหายห่วง พิกัดร้านแม่กลองสมุทรสงคราม นัดรับได้ที่ Globalecaffe กทมรับได้ที่ เจเจมอลล์จตุจักร
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับตอสเพชรทองโกบาเล่นะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 95 ของเราแล้วนะคะ เพื่อนๆ พี่ๆ สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ ได้จากช่องที่อยู่ข้างล่างนี้เลย หรือ add ไลน์เพิ่มเพื่อนใน QR code นี้นะคะ หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0627892151 นะคะ พร้อมแล้วรับชมสินค้ากันได้เลยค่ะ รายการที่ 1 แหวนปาหะทับทิมพม่า น้ำหนัก 3.9 กรัม เพชร 18 เม็ด รวม 0.36 กะรัต ขนาดแหวนไซส์ 51.5 หน้ากว้างแหวน 1.1 เซนติเมตร ราคา 12,000 บาท มีใบ certificate รับประกันคุณภาพจากแลบ แหวนปาหะทับทิมพม่าความงามที่เปล่งประกายเหนือกาลเวลา อัญมณีหลักของแหวนเป็นทับทิมพม่า อัญมณีแห่งความล้ำค่าและความสง่างามในทุกมิติ เป็นที่รู้จักในเรื่องสีแดงอมชมพูที่เป็นเอกลักษณ์ เปล่งประกายเจิดจรัส สะท้อนความรักและความหลงใหล ประดับด้วยเพชรแท้ 18 เม็ดรวม 0.36 กะรัต น้ำเพชร 94-95 แต่งแต้มความหรูหราด้วยประกายเพชรที่ช่วยเสริมความโดดเด่นของแหวนวงนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ด้วยน้ำหนัก 3.9 กรัม จึงเบาสบายสวมใส่ง่ายในทุกโอกาส และหน้าแหวนกว้างที่ 1.1 เซนติเมตร ดีไซน์กำลังดีโดดเด่นแต่ไม่ล้นจนเกินไป จุดเด่นของแหวนวงนี้ดีไซน์คลาสสิกย้อนเวลาการผสมผสานระหว่างทับทิมพม่าสุดล้ำค่าและเพชรแท้และงานปาหะโบราณที่ปัจจุบันหาได้ยาก สร้างความงดงามที่ไม่มีวันเจือจาง สื่อความหมายที่ลึกซึ้ง ทับทิมเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักและความกล้าหาญและความสำเร็จ สวมใส่แล้วเพิ่มพลังบวกให้กับชีวิต โดยเหมาะกับทุกโอกาสไม่ว่าจะเป็นงานหรูหราออกงานสังคมหรือเป็นของขวัญสุดพิเศษให้เป็นของขวัญที่ประทับใจ เหมาะสำหรับมอบให้คนที่คุณรักในวันสำคัญ หรือจะซื้อไว้เป็นของขวัญให้ตัวเอง เพื่อแสดงถึงความสำเร็จและความภูมิใจในตัวคุณ ติดต่อเราเพื่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งจองได้ทันทีได้ที่ LINE @GoGoBale หรือ Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ รายการที่ 2 แหวนบุษราคัมบางกะจะทองคำ 75% น้ำหนัก 6.39 กรัม เพชร 12 เม็ด 0.36 กะรัต ขนาดแหวนไซส์ 55 หน้ากว้างแหวน 2.2 เซนติเมตร ราคา 23,800 บาท แหวนบุษราคัมบางกะจะความงามเหนือกาลเวลา รายละเอียดสินค้าอัญมณีหลักเป็นบุษราคัมบางกะจะ อัญมณีหายากที่ขึ้นชื่อในเรื่องสีเหลืองสดใส บ่งบอกถึงความมั่งคั่งและความสำเร็จ ประดับเพชรเกสรแท้ 12 เม็ดรวม 0.36 กะรัต เพิ่มความหรูหราด้วยประกายเพชรที่จับแสงสวยทุกมุมมอง ผลิตจากตัวเรือนทองคำ 75% น้ำหนัก 6.39 กรัม เนื้อทองคุณภาพสูงแข็งแรงทนทาน เปี่ยมด้วยความงามและมูลค่า หน้ากว้างแหวนที่ 2.2 เซนติเมตร ดีไซน์โดดเด่นสง่างามในทุกมิติ จุดเด่นของแหวนวงนี้ เอกลักษณ์ของบุษราคัมบางกะจะสีเหลืองทองสดใสเปล่งประกายโดดเด่น ช่วยเพิ่มพลังบวกความมั่งคั่งและโชคลาภให้กับผู้สวมใส่ กับการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างบุษราคัมสุดล้ำค่าในตัวเรือนทองคำ 75% ประดับด้วยเพชรแท้ที่เพิ่มมิติแห่งความหรูหรา ดีไซน์ร่วมสมัย แหวนหน้ากว้าง 2.2 เซนติเมตร ออกแบบให้โดดเด่นสวมใส่แล้วเสริมลุคให้ดูสง่างามในทุกโอกาส แหวนบุษราคัมบางกะจะวงนี้เหมาะสำหรับมอบเป็นของขวัญในโอกาสพิเศษ เช่นวันครบรอบวันเกิด หรือเพื่อแสดงความยินดีในความสำเร็จ อย่าพลาดโอกาสเป็นเจ้าของความงามที่แสนล้ำค่าแบบนี้ สัมผัสความหรูหราที่พร้อมจะสะท้อนตัวตนของคุณ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่ LINE @GoGlobale และ Facebook ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ